ทักทายเจ้า บ่าเดี่ยวนี้เฮาจะเอาภาพบรรยากาศสวยๆ ของประเทศเอสโตเนียมาฝากหื้อเปื้อนๆ เฮากั๋นนะเจ้า นี่เฮาอยู่กั๋นตี้เกาะซาเรมานะเจ้า ต๋อนนี้เฮามาเถิงตรงนี้ก็คือปราสาทของเกาะนี้นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะปาเปื้อนๆ เฮาเดินเข้าไปข้างใน เฮาจะไปแอ่วผ่อเกาะนี้ว่ามันมีความสวยงามขนาดไหนนะเจ้า นี่เฮาอยู่ด้านหน้าของปราสาทนะเจ้า ข้างๆ ของปราสาทนั่นก็จะมีนกเป็ดน้ำเนาะ มาเกาะนะเจ้า เปิ้นถ้าจะหนาวนะเจ้า ก็เลยไปเกาะเซาะหาไออุ่นนะเจ้า นี่เจ้า ก็ก้อยหมุนหื้อเปื้อนๆ เฮาได้ผ่อบริเวณรอบๆ นี่ว่ามันงามขนาดไหนเนาะ วันนี้สภาพอากาศท้องฟ้าบ่ค่อยเปิดนะเจ้า แม้จะมีแสงแดดแต่ว่าหนาวหนาว เก็บเอาภาพบรรยากาศความงามของประเทศนี้หื้อเปื้อนๆ เฮาได้ผ่อได้หันกั๋นเด้อ สวยงามมากเลยนะเจ้า